สื่อระดับสูงของอังกฤษและหลายสื่อจากสเปนคอนเฟิร์มเป็นเสียงเดียวกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความใกล้เคียงที่จะได้ตัวคาเซมิโรกองกลางเวิลด์คลาสจากทีม realmadrid แล้ว โดยนักเตะกำลังจะเดินทางมาตรวจร่างกายกับยอดทีมแห่งเกาะอังกฤษภายในช่วงสุดสัปดาห์นี้ ตามรายงานระบุว่า realmadrid ยอมรับข้อเสนอของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเบื้องต้น 60 ล้านยูโร พร้อมบวกโบนัสอีก 10 ล้านยูโร รวมเป็น 70 ล้านยูโร หากนักเตะทำผลงานได้ตามเงื่อนไข โดยคาเซมิโร่จะได้สัญญายาว 4 ปีพร้อมออปชั่นขยายเพิ่มอีก 1 ปี บวกกับค่าเหนื่อยก้อนโตราวๆ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งจะเทียบเท่ากับดาบิด เดเคอาที่ได้รับค่าเหนื่อยแพงเป็นอันดับ 2 ของทีม และปัจจุบันเป็นรองเพียงคริสเตียโน โรนัลโดเท่านั้น สายข่าวยังระบุอีกว่าในสัญญาของคาเซมิโร่ที่จะเซ็นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเขียนเอาไว้ด้วยว่าหากเขาพาทีมไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ในฤดูกาลหน้าจะได้รับเงินโบนัสพิเศษเพิ่มอีก 1 ก้อน
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.